รู้หรือไม่ นักวิทยาศาสตร์เอกของโลก อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ยกย่องพระพุทธศาสนาว่าเป็นที่หนึ่งในโลก บทธรรมแต่ละหมวดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์สอนไว้แล้วมีบันทึกในพระไตรปิฎก ล้วนคือขุมทรัพย์ใหญ่ของมวลมนุษยชาติ ความรู้ทางโลกที่หมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ความรู้ในพระไตรปิฎกเป็นอากาลิโก คือไม่ขึ้นกับกาล จะยุคไหนสมัยไหนก็ไม่มีเชย ขณะที่ไอน์สไตน์ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับเลือกให้เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุดในรอบ 100 ปีที่ผ่านมา เป็นชาวยิวที่ย้ายมาอยู่ในอเมริกา คือเกิดมาในศาสนาอื่น แต่ต่อมาได้มาสัมผัสกับพระพุทธศาสนา มาศึกษาพระธรรมของพระพุทธเจ้า ไอน์สไตน์ก็ตกตะลึงว่า มีคำสอนที่ยอดเยี่ยมและวิเศษอย่างนี้ด้วยหรือ จนเขาได้บันทึกไว้ว่า ศาสนาแห่งอนาคตจะเป็นศาสนาแห่งสากลจักรวาล หรือ Cosmic Religion สามารถปฏิบัติจนเข้าถึงได้ด้วยตัวเอง สามารถตอบสนองความต้องการในเรื่องเหตุและผลได้ และศาสนานั่นคือ พระพุทธศาสนา ไอน์สไตน์ได้สรุปไว้ว่าคำสอนที่เลิศอย่างนี้ไม่ควรจะเป็นคำสอนของคนทั้งโลกอย่างเดียว ต่อให้มีสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาในจักรวาลอื่น ก็ควรจะนับถือพระพุทธศาสนาด้วย เพราะไม่มีคำสอนใดจะเลิศไปกว่านี้อีกแล้ว